สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนมกราคม 2564 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ดาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดิน มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมกราคมนี้ ดาวพระศุกร์ของท่านจะโคจรเข้าสู่ในภพมรณะครับ และมีตำแหน่งเป็นมหาจักร ตำแหน่งดาวเรียกว่าค่อนข้างดีอยู่ครับ พอพึ่งพาได้ แต่ภพที่ตกลงไปนั้น เรียกว่าเป็นภพมรณะครับ อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาให้คนราศีพฤษภต้องแก้ไขในเดือนนี้ ดาวหลักสำคัญสำคัญครับ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม และยังมองถึงความมั่นคงของคนราศีพฤษภ เริ่มต้นจากดาวพระราหูที่ทับลัคนาของท่านครับ แต่เทียบกับคนราศีพฤษภ เรียกว่าให้คุณประโยชน์นะครับ แต่บางมุมอาจจะส่งผลเสียได้ นั่นก็คือเกี่ยวกับด้านสุขภาพและความเครียดของคนราศีพฤษภครับ ดาวเสาร์ยังอยู่ในภพสุภะครับ และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพฤหัสบดีก็จรร่วมอยู่ในภพสุภะด้วย มีตำแหน่งเป็นนิจ ดาวหลักสำคัญสำคัญครับ ยังอยู่ในมุมที่ค่อนข้างให้คุณประโยชน์และอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะมีดาวจรครับ ที่เข้ามาร่วมในเดือนนี้อาจจะส่งผล ต่อคำทำนายที่ไม่ดีได้ต่อชาวราศีพฤษภ ในเดือนมกราคม 2564 มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนในวันที่ 6 มกราคม ดาวพระศุกร์ครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภนี่คือภพมรณะครับ แต่ดาวดวงนี้มีตำแหน่งเป็นมหาจักร เรียกได้ว่าตำแหน่งค่อนข้างดีอยู่ ตกอยู่ในภพมรณะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ในวันที่ 14 มกราคมดาวอาทิตย์ จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพฤษภนี่คือภพสุภะครับ ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุไฟ แต่จรมาเจอดาวพระเสาร์ครับ อาจจะมีปัญหาบ้างในมุมนี้ ดังนั้นปัญหาจะเกิดจากความเครียดและด้านอารมณ์ของคนราศีพฤษภนะครับ ในวันที่ 20 มกราคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งจะเล็งลัคนาของชาวราศีพฤษภครับ ดาวพระเกตเล็งหมายถึงความโชคดี และท่านจะมีเทวดาเข้าคุ้มครองท่านด้วยครับ และสุดท้ายครับ ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร อยู่ในมุมนี้ครับ จะได้ตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู และจรไปเจอดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเบอร์หนึ่งเลยครับ เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อาจจะเกิดความโชคไม่ดีต่อชาวราศีพฤษภได้ แต่อาจารย์มองว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ซึ่งไม่ใช่เดือนมกราคมนี้ ดาวอังคารยังตกอยู่ในภพวินาศ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสยังสถิตอยู่ในภพสุภะของคนราศีพฤษภ ดาวพระราหูยังทับลัคนาชาวราศีพฤษภครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรที่ส่งผลต่อการทำนายดวงของคนราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมนี้ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีพฤษภโดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานของคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ ดาวประจำตัวของท่านตกอยู่ในภพมรณะครับ แต่มีตำแหน่งที่เรียกได้ว่า ดีพอสมควร นั่นก็คือตำแหน่งมหาจักร การงานในเดือนนี้ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ แต่งานของท่านจะค่อนข้างเหนื่อย และมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขอยู่ตลอดทั้งเดือน ผลลัพธ์จากงานในเดือนนี้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ดังนั้นเดือนนี้มิควรที่จะลงทุน หรือคิดจะหาธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ การงานของท่านไม่โดดเด่นเท่าที่ควรครับ เรียกได้ว่าผลลัพธ์ไม่ดี ช่วงกลางเดือนไปแล้วครับ ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง ปัญหาเกี่ยวกับภาวะอารมณ์นะครับ เพราะในช่วงนี้ท่านจะมีอาการหัวร้อนเป็นพิเศษ ดังนั้นคำพูดของท่านอาจจะสร้างศัตรูนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้มิควรที่จะปะทะ ด้านการเงินในเดือนมกราคมของคนราศีพฤษภ เดือนนี้บอกได้เลยครับว่าเงินไม่ค่อยดี เงินของท่านจะฝืดนะ เรียกได้ว่ามีเงินใช้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ ปัญหามันอยู่ที่ในช่วงปีใหม่ครับ ท่านจะใช้เงินมากเป็นพิเศษ ดังนั้นควรที่จะวางแผนและประหยัดด้วยครับ เพราะบางอย่างนะครับ อาจจะเจอวิกฤตในช่วงปลายเดือนได้ มีดาวหลายดวงครับไม่เอื้อต่อการเงินของคนราศีพฤษภนะครับ มันมองถึงรายจ่าย ดังนั้นรายจ่ายจะมีค่อนข้างมาก ในเดือนมกราคมนี้ เงินของท่านจะหมดค่อนข้างเร็วนะครับ ดังนั้นควรที่จะสำรองเงินไว้ ยามฉุกเฉิน ปลายเดือนไปแล้วจะได้ไม่วิกฤตครับ มาถึงด้านความรักของคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ครับ บอกเลยครับว่าไม่ดีมากๆนะครับ เดือนนี้ความเครียดและปัญหาต่างๆมักจะมาจากเรื่องความรักของท่านครับ เดือนนี้ความรักไม่ดี อาจารย์แนะนำว่าให้นิ่งไว้นะครับ เพราะเดือนนี้มีเหตุการณ์ที่ท่านจะทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย และเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหาต่างๆตามมาด้วยครับ เดือนนี้จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจครับ ทะเลาะกันไปท่านก็เป็นฝ่ายที่จะเสียเปรียบ กลายเป็นจุดอ่อนครับ กลายเป็นตัวตลกในสายตาของคนรักท่าน เรียกได้ว่าไม่ได้รับความเอาใจใส่เลยจากคนรักท่านครับ ดังนั้นในเดือนนี้ความรักของท่านไม่โดดเด่น ควรที่จะใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์ครับ ให้มันมีเหตุผลมากกว่านี้ ดังนั้นครับ จะทะเลาะกันใหญ่โตเพียงใด แต่ดวงดาวคู่นี้ไม่บอกว่าคุณต้องเลิกกันนะครับ ยังอยู่กันได้อีกนานครับ มาถึงสุขภาพและอุบัติเหตุในเดือนนี้ของคนราศีพฤษภนะครับ อาจารย์มองว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีนะ แต่ปัญหาของคนราศีพฤษภคืออาการป่วยใจครับ เดือนนี้จะมีความเครียดค่อนข้างมากครับ และความเครียดของท่านจะโจมตีท่านอยู่ตลอดเวลา ตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับ สาเหตุอาจารย์มองว่ามันจะมาเกี่ยวกับเรื่องความรักและเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวของท่านนะครับ การป่วยใจอาจจะทำให้ท่านเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับในช่วงนี้ควรที่จะให้เวลากับตัวเองและหาเวลาผ่อนคลายด้วย ในเดือนนี้พ่อแม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับ เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคมค่อนข้างบ่อย แต่จิตใจของท่านไม่รู้ลอยไปอยู่ที่ไหนนะครับ ควรที่จะดูแลตัวเองและเอาใจใส่ตนเองด้วย เพราะอาการเช่นนี้อาจจะมีผล ต่อเนื่องไปถึงอาการเจ็บป่วยทางร่างกายได้ครับ เดือนนี้ก็ยังพอมีโชคครับ พอหวังพึ่งพาได้ โชคลาภของคนราศีพฤษภจะมาจากทางทิศเหนือนะครับ และมาจากหญิงชราหรือหญิงที่มีอายุ จะนำโชคมาหาท่าน เลขมงคลหมายเลขในดวงของคนราศีพฤษภ หมายเลข 78 และหมายเลข 79 ครับ ดวงของคนราศีพฤษภครับ ในเดือนนี้จะต้องขอเตือนนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้านความรัก และความสัมพันธ์ในครอบครัวของท่านไม่ค่อยจะดี รวมไปถึง ปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินครับ อย่างอื่นอาจารย์มองว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอยู่ มีดาวหลายดวงครับที่โคจรมาอยู่ในภพสุภะและบางดวงแปรผลกับดาวเสาร์แล้วกลายเป็นคู่ศัตรูครับ อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาได้ ดาวประจำตัวของท่านตกอยู่ในภพมรณะครับ อารมณ์ของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อย แต่อย่างไรก็ตามครับ การวางแผนที่ดีและการใช้สติในการดำรงชีวิต จะทำให้คนราศีพฤษภสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างสบายครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน ในเดือนมกราคม 2564 นี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ